สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เขาก็น้องเบนคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า นี่เจ้า คุณสามีกำลังพัดงานะเจ้าเนาะ นี่เดี๋ยวงาเข้านึ่งงาให้น้องเบนกินนะเจ้า นี่เจ้าเป็นงาที่น้องเบนปลูกเองนะเจ้าเนาะหมดละเจ้าพัดไปแล้วรอบนึงนะเจ้าได้หลายอยู่ นี่
พัดไปหายหมดอ่ะ
พัดงา อันนี้ดีอยู่นะนี่ตัวเอาไปปลูกปีหน้า
เดี๋ยวจะไปหว่านแถวนั้น
กินใบตัว นี่เจ้า
ต้องทำทีละหน่อย
น้องเบนเนี่ยบะจ้างนะเจ้าเนาะ ทีเนี้ยน้องเบนมักเข้านึ่งงานนะเจ้า สามีก็เลยมาพัดพัดพัดเฮ้อ
ทำทีละน้อย มีนี่หลายขนาดไม่ยาก
อะ ก็
อืม
เจ้า ตัวไผ่ซ้อนตัว ฮะไผ่ซ้อน
เอ้า วันนี้ตามแม่นั่นเหรอ
<laughs> แม่ตัวซ้อนแหละ เปิดยังไงวะจ้างเลย
เนี่ยตุยออกตุยน่ะค่ะ
ฮะ
ต่อไปนี่ตกตีนี่
แล้วก็ถึงไงจะได้
ทีนี้จะเอาไปปลูกอย่างนั้น
โอ้เสียดายนะ นี่เจ้างางามๆเลย
อืม มันขี้มอน
ไอ้ขี้มอนงามๆของปีนี้นะเจ้าหอมหอมหอมขนาด
อืม
นี่
นี่
อันนี้ยังไม่ได้พัดเสียมี มีเศษ ของใบไม้แห้ง
ถ้าเราไปแล้วกึ่ง
ความสุขนะเจ้าหลังเลิกงาน อยากกินก็ยังก็มาเนี่ยนะเจ้าเนาะ มามีเวลาเจ้ามีเวลาก็มาพัดกับน้อยมันมีหลายนะเจ้าพัดหมอกินนะเจ้าเนาะ
นี่หมดได้แล้วก็
อยากกินก็มาพัดทีละน้อยทีละน้อยน้องเบนปลูกไว้หลายอยู่นะเจ้า
มาได้ขึ้นฟ้าไปเนี่ย
ลืมเนาะ
ไปตามพ่อปุ๊กอ่ะ
เออวันนั้นเป็นอย่างบอกกึดกันวะ อติฝากไปเฮ้อ
ลืมหมด มันมีขี้ดินอยู่ไหนเนี่ยนอนก็มีไงวะ
เอาไปล่างล่างล่างกะล่างล่างล่าง
นอนนี่ยังมาตายเด้อเนี่ย หนาวหนาวเนี่ย
อืมขนาดขนาดนี้มาตกนะเนาะเอาไปล่างล่างล่าง
ก็ มันจะกิน
ล่างเสร็จแล้วก็มา คั่วแหมรอบเขาบอกว่าต้องเอาล้างล่างแล้วก็ให้ขี้ดินออกด้วยว่ะแล้วก็ตากแดดแหมรอบหนึ่งด้วยว่ะ
ก็ ก็ แม่งก็
เออ
เขาคั่วยี่เพิ่งกับมีขี้ดินน่ะ
อืม เนาะ <laughs> ได้กินโอ้ยลงไปก่อยนะ <laughs> ดู
อืม
เนาะออกไปบ่เจนให้น้อย
ใช่ไหม โอ้กะ
ฮะ พอแล้วกะน่าพัดแล้วกะ
นี่เนี่ยใส่ถุงบ่
ฮะ
ใส่ถุงบ่
ใส่ถุงไว้เอานั่นกินได้แล้วมันก็เอาขั้วมันผูกตำเนาะเขานึ่งอ่ะ
อืม
นี่เจ้า ความสุขนะเจ้าเนาะหลังเลิกงานกันนะเจ้าคลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าน้องเบนขอตัวลากันนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้น้องๆทีมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าเจ้า